สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้อยู่กับผมสุชาติพากินและพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะมาทำหมึกยำให้ท่านผู้ชมดูนะครับ วันนี้เราจะไปจับหมึกกันก่อนเลย เพราะว่าบ่อที่นี่เนี่ยผมเป็นคนเลี้ยงไว้เองพี่น้อง บ่อข้างบ้านพี่น้อง ไปเลยพี่น้อง เราไปจับปลาหมึกกันก่อนเลย นี่นะพี่น้อง ผมเลี้ยงไว้ตรงนี้นะพี่น้อง เราไปจับปลาหมึกกันก่อนเลยพี่น้อง ไปเดี๋ยวนะ ทุกคนเลย โอ้ โอ้ โอ้โห หมึก โอ้โห มันกัด ฆ่ามันก่อนพี่น้อง หลังจากที่ดำมา 2-3 ชั่วโมงนะพี่น้อง นี่เลยคือหมึกที่เราได้มา ได้มาเยอะพอสมควรอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารให้ทุกคนดูกันเลย ไป สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมสุชาติพากินและพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมากินอันนี้ยำปลาหมึกด้วยกันนะครับผม <laughs> เรามากินกันเลยครับพี่น้อง นี่เลยพี่น้อง นี่อร่อยมากเลยพี่น้อง เราจะพูดเหมือนพี่โจเร่กันเลย อร่อย นี่เลยแตงกวาพี่น้อง แตงกวา นี่เลยกับข้าวนี่เลยพี่น้อง หิวข้าว หิวข้าว ยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่น้อง นี่เลย ไม่ใช่ข้าวเหนียวนะ เป็นข้าวหุง <laughs> เนี่ยพี่น้อง หนวดมาพี่น้อง โต้ เดี๋ยวไม่ต้อง
โอ้ ผมว่าอยากกินข้าวเลย
พูดภาษาข่าก็ได้ไม่เป็นไร
มีอะไรกินอ่ะ
ปลาหมึกเลยพี่น้อง
โอ้ อร่อยไหม
อร่อย
ครับ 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 อร่อย ผมก็อยากกินเลย
นี่
ข้าวเลย
หิวข้าวไหม
หิว หิวครับ
กิน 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 ดูนะ นี่ มะระ มะระขมไหมน้อง นี่ไง ลองกินดู อือหือ ก็ยัง อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยไหม อือหือ คุณแม่
อร่อย
เราจริงเหรอ อือหือ มาหายแล้ว มันก็ไม่ขมเท่าไหร่เนี่ย คุณแม่ ด้วยนะ
โอ้ ยอก็กินอ่ะ นี่ รสชาติที่ ดังเหมือนกัน รสชาติเหมือน
โปรโมท โปรโมท อือหือ มาแล้ว นี่ มะระเดี๋ยวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ช่างกล้องกูหิวแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ช่างกล้องกูหิวแล้วพี่น้อง อื้อหือ วันนี้ก็อยู่ที่ทุ่งเลยพี่น้อง ทุ่งนาเลยพี่น้อง ฝนตกด้วย หิวเกิน อื้อหือ อื้อหือ อร่อยจังหูพี่น้อง พูดไม่จาเลยครับ น่าจะอร่อย <laughs> อร่อยไหม
เออ
ลองพูดดูสิ อร่อยจังหู อร่อยจังหู เหนียวสิ อร่อยจังหู เหนียวฮะ
อร่อยจังหู
อร่อยจังหู เฮ้ย อร่อยจังหู ไอ้เนี่ยพี่น้อง มะระขม อร่อยมาก มันแข็งเลยเนาะ เยอะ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  มันแข็ง เหนียวสิ อร่อยจังหู
ครับผม ครับผม
อร่อยจังนะ
Lok tum lo tua ya tua.
อดีขันขันนะ อดีเช้า ขาดอะไรบ้าง
Ai fi yim kha a.
ครบยัง
Tha me, tha me.
ครบยัง โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วกดติดตามด้วยนะครับผม สุชาติ พากินพาเที่ยวนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอกินต่อกันนะครับผมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รถจังหู้เลยเนี่ย
รถจังหู้